กึ๊บ ปูหัวปูหัวพี่น้อง ก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง ถ้าบ่มีคนห่มสองเจ็ดสีเนี่ย เป็นลม นี่ยังแตกๆหากใหม่หรือเขียด
อุ้ยอุ้ย
หากอุ้ยสองสองพี่น้อง แม่นมาตัวหนึ่ง
แมนนี่ สองตัวอยู่คู่กัน
ว้ายซ้อนกันสองตัว มันซ่อนกันอยู่ครับผม
จูดออกมาเลย
ครับ
โอ้ นี่อยู่ประจำโน่นนี่ ไม่ดี
แม่นบ่
แมน โอ้เยอะนะเนี่ย
ตัวหนาแม่นบ่นั่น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 
ไหน ตรงไหน
นั่นนั่นนั่น
นี่
นั่นเดี๋ยวนั่น แม่น
ตัวนี้ตัวใหญ่นะ มีไหมมีไหม แอบแอบไหมแค่ตอนแรกมาถือเลย
ทำไมครับ
แค่รอบสองจึงถือตัวมัน
ครับ โอ้ยอ้าว ใส่แล้วครับนี่ ครับผม
ปะเสียงโถ
ต้องเจ้า
อืม ที่ไม่ ไม่มี
ครับ จะแอบไหม อ๋อพี่น้อง
ตัวใหญ่แฮะ
ครับผม โอ้ยนี่ครับ ตัวบักไงเลยพี่น้อง
ก็อ้วนฮะ
เฮ้ย นี่โอ้ตัวบักไงครับ
ฮอต
ปาด ดูกันยาวๆเลยครับพี่น้องครับ
แข็ง
หินแข็ง แข็งเนี่ยมันแห้งสนดี
มันเขาโดนแล้วนี่ เขาแต่ดินมาให้แน่นๆ อู้อู้อู้เขาเกือบ กวาด นี่ในตัวรุ่นนี้
อ่า
นี่
ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
ตัวรุ่นบิ๊ก ข้างล่างมองเข้ามาท่านในขัวแล้วขัวขึ้นมาเรื่องบด
โอ้ย
ไม่ห้องร้องไม่แอบเลยตัวนี้
เขาเบาพี่น้องเขาเบา สายเย็นเย็นครับพี่น้องมองนี่ครับ อ้าว หนึ่งตัวครับ โอ้ตัวใหญ่ครับแท้ ถุงไว้ไก่มันสิออกด้วยนะเปิดฝาไว้ นั่นดิ อ้าวสองตัวแล้วครับนั่นนี่ครับ มาลุ้นกันมันจะพออีกไหมจะแอบไหม จะแอบแอบไหม นั่น ผลหัวปีลี่อยู่ครับ ครับผม ตัวงามอยู่ครับ เขาเอาไส้อันห่อนสั้นแห้งๆออกไปแล้วครับก็เหลือแต่ไส้เปียกเขาก็กวดเริ่มกวดเลยครับพี่น้อง นี่ ไส้เปียก อ้าว มันครัวออกเบิดแล้วมั้ง มันมีลมมาเนี่ยจังหน่อย อ่อนพะโล เนินนี้ก็สิมีอยู่ประจักษ์ตัวหน้าเฮานี่ อ่า
<laughs> ติดออกมือออกมาแอบแปดเลย
ครับผม ลงเลิกอ่ะ
ไม่ได้ลงลึกดิแต่ว่ามัน นี่ตรงนี้
นี่
โอ
ปุ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้อง
้
ตัวบักใหญ่เลยครับ
นี่คือสั่นต่อกับดินซ่าแหงนี่ล่ะ
โอ้ นี่ครับ
ไปทางบน
นี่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  โอ้ยกระจิตดิดตัวนี้ ครับ แต่มีอยู่เนี่ยจริง เก็บมันจะเสียนตัวลง ครับ
ไม่มี อืม
โอ้ย นี่พี่น้อง
โอ้ยออกมา
จุ๊บ อืม
อืมจริงๆด้วย
เป็นนอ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 น ครับผม แม่นดีกว่า
หึ
อืม
เขียดว่าอยู่คือจังถือจูนโตมันอยู่
ครับ แม่นบ่
แม่ กรึ๊ยขึ้นมาเลย
ครับ ว้าวแตกหมู่อยู่เลยครับ นี่ ตัวใหญ่บ่พี่น้อง
ใหญ่มาก
ปาด
เหนียวแตกเลย
แบบใหญ่เลยพี่น้องครับ มันอยู่กองอยู่แก่นี่ปะจัก
ก็จะมีคน ไม่คนเคลียร์ได้ล่ะ อืม
อืม
อืมอืม
ครับผม กสิพากันกลับจังหน่อยครับเพราะได้อยากได้กินอยู่ครับ มาดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับแม่แม่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทางเฟซ ไว้ทางเพจ <laughs> ฮอยดินถิ่นอีสานทาง Facebook ครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพารอบ่าวโจบ่าวไอบ่าวม่วนบ่าวอามครับลูกหลานบ้านฮอยดินเบิร์ดสุขุสุคนนะครับขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการกดไลค์กดแชร์ มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมนะครับความเป็นอยู่ของ คนอีสานบ้านเฮานะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อเดี๋ยวบ่าวโจเอาเขียนให้พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ ได้บ่หน่อยพี่น้องเต้นสะสะ ตัวบักไงครับเขียดทราย ครับ
เอ้สายมก
คุณยายสายว่าอยากกินหมกเขียดนะ อันเขียดนานี่เพิ่นบ่มีขีดเด้ครับเพิ่นจะมีแต่มันครับ เอาไปหมกใส่ ผักชีลาวครับใส่ต้นหอมหลายๆครับ ให้คุณยายสายกินนะครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ว่ามีอีหลีทางโฮมครับ นี่ครับไม่มีมองแดด คันคันมองนี้ต้องมาแต่เสามันจังบ่แดด อันนี้มันแดดไร